ประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อนใกล้เส้นศูนย์สูตร อากาศโดยรวมจะร้อนอบอ้าวตลอดทั้งปี ส่วนอากาศหนาวจะมีช่วงเวลาสั้นๆ และไม่หนาวมาก ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศ ในฤดูหนาวจะมีบางพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีอากาศหนาวจัด โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยและยอดภู และบางพื้นที่มีอุณหภูมิต่ำจนเข้าสู่ภาวะภัยหนาวได้สำหรับกรณีภัยหนาวมีหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2556 กำหนดไว้ว่า กรณีอากาศหนาวมีอุณหภูมิต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียส และมีช่วงเวลาอากาศหนาวยาวนานติดต่อกันเกิน 3 วัน ให้จ่ายค่าจัดซื้อเครื่องกันหนาวสงเคราะห์ราษฎรได้เท่าที่จ่ายจริง คนละไม่เกิน 240 บาท จังหวัดหนึ่งไม่เกินงบประมาณปีละ 1 ล้านบาท ปี 2558 กระทรวงการคลังได้แก้ไขหลักเกณฑ์ใหม่ เป็นกรณีอากาศหนาวจัดผิดปกติ มีอุณหภูมิต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียส และหนาวยาวนานติดต่อกันเกิน 3 วัน ต่อมาในปี 2562 ได้มีการแก้ไขหลักเกณฑ์ในส่วนของค่าจัดซื้อเครื่องกันหนาว โดยเพิ่มขึ้นเป็นคนละไม่เกิน 300 บาท และจังหวัดหนึ่งไม่เกินงบประมาณปีละ 1,200,000 บาท หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ทำให้จังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่สามารถประกาศเขตให้ความช่วยเหลือ และจัดซื้อเครื่องกันหนาวเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวได้ เนื่องจากข้อเท็จจริงไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ โดยขาดการพิจารณาถึงพื้นที่ในการวัดอุณหภูมิ อายุและสุขภาพของผู้ประสบภัย รวมถึงที่ตั้งของเครื่องมือวัดอุณหภูมิ และการอ้างอิงอุณหภูมิแต่ละพื้นที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน และการไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการแก้ไขหลักเกณฑ์ดังกล่าว จึงได้มีหนังสือไปยังหน่วยงานส่วนกลางที่เกี่ยวข้องจำนวน 8 หน่วยงาน และจังหวัดที่เคยประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีภัยหนาว 36 จังหวัด ร่วมประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหา โดยมีคำวินิจฉัยและข้อเสนอแนะแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ ให้กระทรวงการคลังแก้ไขหลักเกณฑ์จากอากาศหนาวจัดผิดปกติ มีอุณหภูมิต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียส เป็นกรณีอากาศหนาวผิดปกติ มีอุณหภูมิต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียส และมีช่วงเวลาอากาศหนาวยาวนานติดต่อกันเกิน 3 วัน ให้จ่ายค่าจัดซื้อเครื่องกันหนาวสงเคราะห์ประชาชนได้ เท่าที่จ่ายจริง คนละไม่เกิน 300 บาท ทั้งนี้จังหวัดหนึ่งไม่เกินงบประมาณปีละ 1,200,000 บาท เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพความจริง และหน่วยงานของรัฐจะสามารถให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ จากกรณีอากาศหนาวได้ พร้อมทั้งพิจารณาปรับปรุงราคาเครื่องกันหนาว ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจทุกๆ 5 ปี ให้สำนักงบประมาณจัดสรรงบประมาณ เพื่อสนับสนุนให้กรมอุตุนิยมวิทยา ติดตั้งสถานีตรวจวัดอากาศ หรือเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่สูงที่ยังขาดแคลน โดยขอให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามคำวินิจฉัย และข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินให้แล้วเสร็จ และแจ้งให้ผู้ตรวจการแผ่นดินทราบต่อไป ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน